สวัสดีครับโรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ วันที่เท่าไหร่จะดีวันนี้ที่เท่าไหร่
วันนี้ครับ <laughs> วันที่เท่าไหร่
เที่ยวไหน
<laughs> วันที่9ครับผม
วันที่ 9ไหมอาจารย์ที่ได้ข่าวว่าติดกาวใช่ไหม
ครับผม ครับติดกาวเป็นคนติดกาวครับ
ติดจะไม่กาว
ครับนี่ครับติดกาว
นี่ติดกาวครับ กาวที่ทำให้อากาศร้อนครับเป็นกาวร้อนนะครับ วันนี้นะสวัสดีท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ชุดเครื่องเสียง4x4นะครับทยอยส่งมอบลูกค้าอุปกรณ์งานต่างๆ วันนี้ครับทยอยนี่ครับอัปเดตวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2565 นะครับนี่ครับ กับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ที่แผ่นดินไหวขายดีครับแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว 18 นิ้วพร้อมดอกนะครับนี่อาจารย์บาสก็กำลังเตรียมครับนี่ ครับ อาจารย์บาส กันทรักนะครับหรือว่า อำเภอไหนนะครับอยู่อำเภอไหนครับ
สำโรงครับ
อ๋อสำโรงสำโรงสรุปแล้วอยู่อำเภอไหนครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับนี่ FC อาจารย์บาสนะครับนี่ สวัสดีท่านด้วยนะครับที่นี่1 12 นิ้วนะครับ 3,499 บาทอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ4ใบพร้อมดอกก็ 13,599 บาทครับแผ่นดินไหวอุปกรณ์ต่างๆ sub bass เทอร์โบโปรโมชั่นถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ครับนะครับสำหรับตู้แผ่นดินไหวแล้วก็สำหรับตู้เทอร์โบครับขออภัยเทอร์โบตู้เปล่า2ใบ 4,999 บาทไม่อาตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ แล้วก็เจ้า TD1 วันนี้ครับนี่ทยอยส่งมอบลูกค้าวันนี้ TD1 เดี๋ยวเอาไปประกอบวันนี้ TD1 สีสดๆแล้ววันนี้ อุปกรณ์ rack 2,690 บาทนะครับ rack ขนาด ไซส์ 8U ลึก 24 ครับผิว Kevlar มุมอลูมิเนียม rack 2ฝานะครับ อุปกรณ์ต่างๆครับ sub bass BV 2,499 บาทตัวนี้ BV 2,499 บาทนะครับถ้าสั่ง 2 ใบก็ยังได้แพ็กเกจโปรโมชั่นเดิมนะครับ ดูเนื้อสีครับ BV นี้บอกแล้วว่าพ่นแบบไม่ต้องประหยัดสีครับอยู่ที่นี่ เราจะเน้นเรื่องงานสีนะครับนี่ครับเม็ดสีนี่ต้อง อัดให้เต็มนะครับ ไม่อัด 20 มิลนะครับสวัสดีท่านนะครับที่เข้ามารับชมในที่นี่หนึ่งวันนี้ก็ทยอยส่งมอบลูกค้าแบบนี้ ลูกค้าสั่งจองสินค้ามีสต็อกตลอดครับลูกค้าสบายใจได้ครับสั่งปุ๊บก็เตรียม packing ส่งทันทีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ตู้ออเดอร์6อุปกรณ์ลำโพง อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเร่งแพ็ค ส่งลูกค้านะครับนี่งานอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์เวตเตอร์เลตมากมายหลากหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกันนะครับ อุปกรณ์ rack ก็ 4,290 บาทนะครับ 4,290 บาท rack 3ฝาผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมนะครับ ตู้ที่หนึ่งก็ทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมผ่านช่องทางต่างๆของทางร้านมือหนึ่งมือสองอุปกรณ์ต่างๆนะครับทยอยส่งมอบ ชุดเครื่องเสียง2x2 4x4 นี้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ นี่ครับ ตู้แพ็กเกจ2ใบ นะปกติ 2,599 บาทนะครับแต่ว่าถ้าสั่ง2ใบ 4,999 บาท ตู้เปล่าไม่อัตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับนี่ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับไม่อัด 20 มิลตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด เจ้า TD1 วันนี้ TD1 ครับนี่ วันนี้ก็เตรียมส่งมอบครับ OT กลางคืนวันนี้กับ TD1 ทั้งหมดอยู่ 42 ใบ ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะกับโปรโมชั่น อยู่ที่ร้านนะครับ TD1 เนี่ย ลูกค้าสั่งจองดูเนื้อสีให้ดูเม็ดสีครับเนี่ยเม็ดสีเนี่ยโอ้นี่ครับดูการพ่น เม็ดสีพ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับเม็ดสีเราพ่นหนานะครับ เม็ดสีจะพ่นหนาแล้วก็หนามากครับนี่ครับ ดูงานสีต่างๆครับนี่ให้ลูกค้าได้ ดูเนื้องานข้างในครับเนื้อไม้ต่างๆเม็ดสีไม่ต้องพูดเรื่อง ความหนานะครับ ไม่อัด 20 มิลนะครับตรงหูจับนี่ไม่อัด 20 มิลนะครับอุปกรณ์ต่างๆชุดแขนโรงงานหูจับเหล็กสลักลูกปืนนี่ครับ เนี่ยวันนี้ก็เตรียมส่งวันนี้น่าจะ 42 ใบครับวันนี้ โอทีกลางคืนถึงเที่ยงคืนครับ แผนก packing อุปกรณ์ต่างๆครับ สวัสดีครับนะครับที่เข้ามารับชมครับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมนะครับวันนี้ 9 มิถุนายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอัปเดตโปรโมชั่นมากมายโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดชุด2x2 4x4 ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ